พาไปดูกันหน่อยครับที่จังหวัดภูเก็ตครับที่เรานำเสนอคลิปให้ดูกันเมื่อช่วงต้นนะครับว่ามีชายคนหนึ่งสภาพเนี่ยดูเหมือนกับไม่ปกติเดินผ่านบริเวณด้านหน้ารถเก๋งกับรถกระบะแล้วในมือถืออะไรบางอย่างบรรจงทุบเข้าไปหน้ากระจกรถรถนี่กระจกแตกละเอียดแบบนี้ครับ เล่าให้ฟังแบบนี้ก็เลยนะครับนี่คือเหตุเกิดบริเวณด้านหน้าโบ๊ทพลาซ่าอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตจังหวัดท่องเที่ยวอีกแล้วครับ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เสาร์ที่ผ่านมานี่ฮะวงจรปิดจับภาพผู้ก่อเหตุเดินคือมันไม่ยอมเดินผ่านไปดีๆฮะ
ครับ
มันเดินแล้วก็เหมือนกับนี่รถมันไปทับอะไรมันหรือเปล่าเนี่ยตีมันหน่อยตีเลยโอ้ยเจ้าของรถคันขาวบอกว่าจอดไว้ตอนช่วงบ่ายสาม
ครับ
มาเห็นรถอีกทีนึงห้าโมงเย็นตกใจครับกระจกหน้ารถแตกกระจาย
โอ้โฮ
แล้วพอเดินเลยไปดูรถคันหลังอุ้ย รถกระบะกระจกแข็งกว่าเหรอทำไมไม่แตกแต่มีรอยเลือดอยู่
แต่ก็เนี่ย โอ้ อ น่าจะเป็นเลือดของคนตีใช่ไหมล่ะ?
โอ้พอไปดูกล้องวงจรปิดก็เลยต้องนำไปแจ้งความกันซะหน่อยครับเจ้าตัวเนี่ยคือคุณเอครับบอกว่าตกใจสิคือไม่ใช่แค่เฉพาะมีคนแปลกๆแบบนี้มาทุบกระจกหน้ารถ แล้วถ้าคราวหน้าเป็นตัวเธอยืนอยู่ที่รถล่ะหรือนั่งในรถล่ะถ้าคนแบบนี้ไม่ถูกจับไปสังคมจะเป็นยังไงอ่ะไปฟังเสียงคุณเอกันหน่อยฮะ
มากค่ะกลัวมากเพราะว่าเราไม่ไม่ไม่ทราบเลยว่าความปลอดภัยที่เรามีอยู่ตอนนี้คือมันมากน้อยขนาดไหนค่ะแล้วก็เหมือน หน่วยงานไหนจะเข้ามาช่วยเรื่องนี้กับเราได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยมีแบบคนมาแจ้งทุกข์ร้องทุกข์แล้วว่าแบบว่าเออมีคนลักษณะนี้เคยเอาแบบมีดไปฟันประตูบ้านเขาหรือว่าแบบเอาเหล็กไปแทงแท้งน้ำเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีพลเมืองดีบอกว่าคนคนนี้เคยขโมยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือลักษณะการแต่งตัวคือแต่งตัวก็ดีนะคะไม่ใช่ว่าแบบว่าเป็นคนเร่ร่อนอะไรขนาดนั้นค่ะใช่
เหตุเกิดในช่วงวันเสาร์เย็นๆที่ผ่านมาคำถามก็คือว่ามีการจับกุมแล้วหรือยังคำตอบมาแล้วฮะคุณผู้ชมครับจับได้เรียบร้อยแล้วแต่ไม่ใช่ตำรวจจับนะ พลเมืองดีรวบไว้ให้ตำรวจครับ เหตุการณ์เพราะว่าพลเมืองดีบอกว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันไม่ใช่แค่ทุบรถแล้วเดินเล่นมันไปยืนช่วยตัวเองให้เมียผมดูครับ เมียผมถ่ายคลิปไว้ผมกลับมาถึงเห็นปั๊บแม่ไอ้หน้าตาแบบนี้นี่มันเพิ่งลงในโซเชียลภูเก็ตนี่นะตามขี่เลยครับขี่มอเตอร์ไซค์ตามจนสุดท้ายจับกุมได้เพราะว่าชายคนดังกล่าวครับถือขวดน้ำกระท่อมเดินไปเดินมาที่ไหนรู้ไหมฮะหน้าอบจ.ภูเก็ต รวบตัวได้ปั๊บโทรแจ้งตำรวจไปฟังเสียงพี่เขาหน่อยครับ
ผมขี่ตามหา ออกจากบ้านขี่ตามหาเมื่อตอนห้าโมง ไปเจอมัน ที่แถวหน้าอบจตอนห้าโมงเกือบหกโมง
แล้วก็ล็อกตัวได้เลย
ครับล็อกตัวได้เลยครับเขาเดินมาพอดีผู้ก่อเหตุนะครับแล้วก็ถือน้ำท่อมถือขวดยาแก้ไอมาด้วย ผมก็เลยลงจากรถ ลงเข้าไปล็อกตัวเขาเลย ตัดล่างแล้วก็จับมัดจับมือแล้วก็เอาเข่ากดเขาเอาไว้อาการคือตอนที่จับได้มันมันแบบ ฟุ้งซ่านมันแบบ ร้องขอโทษขอ ขอโพยขอเออขอเริ่มชีวิตใหม่ขอโทษครับทำแบบนี้คือแบบช็อตไปแล้วครับ เขาเขาดูดมาสองเม็ดด้วยเขาบอกว่าเขาดูดมาสองเม็ด
โอ้โหพี่เขาช่วยจับกลุ่มไว้ให้ก็ต้องชื่นชมนะครับแต่เบื้องต้นก็เป็นห่วงความปลอดภัยของพี่เขาเช่นเดียวกันนะครับเจ้าหน้าที่คุมตัวครับตรวจพบสารเสพติดในร่างกายเจ้าตัวรับสารภาพว่าวันที่ไปทุบกระจกรถชาวบ้านคือเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเสพยาบ้าไปเหมือนกันแล้วเนี่ยที่กำลังเดินอึมๆถือน้ำกระท่อมนะฮะแล้วก็มียาชูกำลังนี่ก็ก็เหมือนกันฮะไปเสพยามาเหมือนกันเบื้องต้นพอทราบเรื่องญาติญาติมาช่วยเหลือประกันตัวครับยอมชดใช้ หกพันสามร้อย บาทให้กับเจ้าของเก๋งที่กระจกแตกแต่ในเรื่องของคดียาเสพติดตำรวจก็ต้องส่งตัวกันต่อนะครับเพราะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ผิดกฎหมายและไม่ควรทำครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ